สวัสดีครับกระแสข่าวดังมาแล้วครับครูสลาเคลื่อนไหวแล้วหลังเจอทัวร์ลง
สวัสดีครับกระแสข่าวดังมาแล้วครับ ครูสลาตัดสินไรอัลแพ้ ชาวเน็ตโวยร้องดีแพ้ได้ไง
ปมตัดสินไรอัลโพสต์สั้นๆ แต่สะเทือน
ครูสลาตัดสินไรอัลแพ้พี่จ่อย
เรียกได้ว่าเป็นกระแสดราม่าร้อนแรงในโลกออนไลน์
เกิดดราม่าในโลกออนไลน์ครับ
หลังจากที่ทัวร์ลงครูสลาในการตัดสินไรอัลแพ้พี่จ่อย
โดยทัวร์นั้นได้ไปลงที่ครูสลาซึ่งตัดสินไรอัลแพ้พี่จ่อย
หลังจบรายการเพชรตัดเพชร
โดยหลังจากจบรายการเพชรตัดเพชรทางช่อง
ทางช่องเวิร์กพอยต์ ยี่สิบสาม
เวิร์คพอยต์สามสิบสอง
โดยทางด้านเพจ
ในสัปดาห์นี้
คนลูกทุ่งได้เผยว่างานนี้
ได้มีการแท็กทีมเจอกันกับตัวแทนทีมสีแดงและสีน้ำเงิน
การที่เจอกันของจ่อยรวมมิตร แชมป์ไมค์ทองคำหนึ่งกับไรอันกาดบัณฑิต
ศึก ท้าชนเพลงลูกทุ่งแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเพลงต่อเพลง
แชมป์ไมค์หมดหนี้ สองร้อย สมัย
จนมีประเด็นดราม่าไรอัน
ซึ่งทั้งคู่นั้นเลือกเพลงลูกทุ่งหวาน
การบัณฑิต แพ้จ่อยรวมมิตร
มาประชันกันแบบ
ซึ่งทางด้านเพจคนลูกทุ่งได้เผยว่า
ไม่ยอมอ่อนข้อ เกมดูว่าน่าจะสนุก
งานนี้เป็นการเจอกันของแชมป์ไมค์ทองคำหนึ่ง
และเอาแชมป์เจอแชมป์แต่พอจบรายการครูสลาคุณวุฒิ
คือจ่อยรวมมิตรกับไรอันการบัณฑิต แชมป์ไม่หมดหนี้สองร้อยสมัย
โดนวิพากษ์วิจารณ์จากเหล่าบรรดาแฟนคลับของไรอันว่าครูสลาตัดสินไม่ยุติธรรมให้ไรอันแพ้
โดยทั้งคู่นั้นเลือกเพลงลูกทุ่งหวาน มาประชันกันแบบไม่ยอมอ่อนข้อ
ซึ่งทั้งนี้ในโลกออนไลน์เหล่าบรรดาเอฟซี
เกมดูน่าจะมีความสนุก
แฟนของไรอัน
และแชมป์ก็เจอแชมป์
ต่างก็ได้มาแสดงความคิดเห็นกันอย่างดุเดือด
แต่พอจบรายการครูสลาคุณวุฒิโดนวิพากษ์วิจารณ์จากเหล่าแฟนคลับของไรอันว่าตัดสินไม่ยุติธรรมให้ไรอันแพ้
จนเกิดทัวร์ลงครูสลา
ซึ่งในโลกออนไลน์นั้นเหล่าบรรดา เอฟ ซี ของไรอันต่างออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างดุเดือดจนเกิดทัวร์ลงครูสลาสงสัยถึงมาตรฐานเกณฑ์การให้คะแนนของครูสลาคุณวุฒิในเชิงความลำเอียงค้านสายตาของผู้ชมเพราะไรอันนั้นร้องดีมากทำไมให้แพ้ขอขอบคุณข่าวจาก Viral Feed Pro ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ